สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทานโดนัทนะคะที่ร้านแอมโดนัทที่เทนจินค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่แถวยาวมากๆเลยค่ะ
ร้านแอมโดนัทนะคะที่โตเกียวเขาก็มีสาขาที่นากาเมกุโระแล้วก็ชิบุย่าค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่สาขาเทนจิน จังหวัดฟุกุโอกะกันค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวฟุกุโอกะนะคะ อยากจะมาลองยืนเข้าคิวซื้อโดนัทนะคะ ก็มาลงที่สถานีเทนจินค่ะ แล้วก็จะเห็นแถวต่อยาวๆแบบนี้ค่ะ ที่หน้าห้างไดมารุนี่ค่ะ รอคิวยาวถึงขนาดว่าต้องมีเพื่อนมายืนด้วยเลยค่ะ
น้องอุ้มนะคะ รอ รอเล่นมือถือรอหลาย
ตื่นเช้า
หลายรอบละ
ร้านยังไม่เปิดเลยอะ <laughs> Oh my god
ร้านแอมโดนัทนะคะ เปิด สิบเอ็ด โมงค่ะ ถ้ามารอวันธรรมดาแบบวันนี้นะคะ ก็จะใช้เวลารอประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งค่ะ เวลาปิดร้านก็คือเวลาที่สินค้าหมดนั่นเองค่ะ แต่ขอบอกนะคะว่าหมดเร็วมากค่ะ
อ่ะน้องอุ้มเป็นไงคะ
ถึงหน้าร้านแล้ว
ถึงหน้าร้านแล้ว นี่นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะคะ เห็นที่ยืนอยู่ตรงนั้นไหมคะ นั่นนะคะคือหน้าร้านค่ะ
ตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นเนาะ นี่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวพอเราเข้าที่ประตูไปแล้วนะคะ เราก็ต้องเดินไปหยิบ ที่ตักโดนัทแล้วก็ทานนะคะ
โดนัทของที่นี่นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ชิ้นละ สองร้อยห้าสิบเก้า เยนค่ะ ร้านตกแต่งได้น่ารักมากนะคะ แต่ว่าร้านเนี่ยเล็กมากๆเลยค่ะ ในตัวร้านนะคะ เขาจะทำเป็นเส้นทางให้เดินจากหน้าร้านไปหลังร้านค่ะ แล้วเราก็ไปจ่ายเงินตรงหลังร้านนะคะ ถ้าใครที่เดินไปแล้วนะคะ จะเดินย้อนกลับมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะทำได้ยากค่ะ
มันจะมีโซนข้างในด้วยนะคะ ที่เป็นโดนัทที่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ ร้านนะคะจะเล็กมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นโดนัทในตู้นะคะ
ขอแนะนำว่าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะสำหรับโดนัทในตู้แช่เย็นนะคะ เพราะว่าเป็นโดนัทครีมสดค่ะ ได้ลองซื้อสตรอเบอรี่มาทานนะคะ ขอบอกว่าอร่อยมากๆค่ะ อย่างที่ได้บอกไว้นะคะ ในตอนต้นว่าร้านเปิด สิบเอ็ด โมงค่ะ แล้วก็จะปิดเมื่อของหมดค่ะ หลายๆท่านนะคะ ไปดูในรายละเอียดของร้านนะคะ จะเห็นว่า ร้านเนี่ยเปิด สิบเอ็ด โมงแล้วก็ปิด สองทุ่มค่ะ แต่ขอกระซิบบอกเลยนะคะว่าไม่เกินบ่ายๆของก็หมดแล้วค่ะ เนื่องจากเป็นร้านเล็กๆนะคะ ที่ไม่ได้มีที่นั่งให้ทานค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อกลับไปชิมกันค่ะ
นี่นะคะเขาก็จะมี list นะคะ เมนู ของโดนัทมาให้เราดูด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะ
ตัวนุชเองนะคะอยู่ฟุกุโอกะมาหลายปี ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาลองต่อคิว แล้วก็ซื้อทานกับเขานี่แหละค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าผ่านไปร้านนี้นะคะ ไม่ว่าจะกี่ครั้งนะคะ ก็จะเห็นคิวที่ต่อแถวยาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมไปด้วยกันเลยค่ะ วันนี้นะคะจะให้น้องอุ้มนะคะ เพื่อนคนไทยช่วยชิมค่ะ
มาลองชิมกันนะคะน้องอุ้ม เอาหน้ามาใกล้ๆสิคะ เย้
ว้าว
ว้าว
อุ้ยอุ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนื้อแป้งดิ
แป้ง มันนุ่มเหนียวมากเลยอ่ะ
ดูดิ
โอ้โหไส้ข้างในนี่คือ
โหไส้เยอะมาก
ใช่จัดเต็มเลยนะคะไส้ข้างใน ว้าว
โหมันยืดมาก
ยืดมากๆอ่ะ โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอะค่ะ
เป็นยังไงคะ
อืม เนื้อแป้งเขาอ่ะมันหอม หอมแล้วแบบเหนียวอ่ะอร่อยอ่ะ
ไส้เป็นยังไง
ไส้อร่อยไม่หวานมาก
ไม่หวานเกินไป
ใช่ ไม่หวานแล้วแบบกำลังดีอ่ะ
คุ้มไหมคะที่ยืนรอประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งกับสองชั่วโมง
อืม คุ้มค่ะ
คุ้ม
คือแป้งมันอร่อยมาก
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปร้านที่สองกันแล้วนะคะ ร้านที่สองเนี่ยเป็นร้านอาหารค่ะ จะไปทานมื้อเที่ยงกัน แล้วร้านนี้นะคะ มีความพิเศษยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ชั้นใต้ดิน บี สอง ห้างโซลาเรียสเตทที่เทนจินค่ะ ความพิเศษสุดๆของร้านนี้เลยนะคะ ก็คือไข่ปลาเมนไทโกะที่ทานได้แบบไม่อั้นเลยค่ะ นุชขออธิบายนิดนึงนะคะ ว่าไข่ปลาเมนไทโกะคืออะไร ไข่ปลาเมนไทโกะนะคะ เป็นอาหารขึ้นชื่อของฟุกุโอกะค่ะ ที่ทำมาจากไข่ปลาค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปร้านอูโอโยชิกันแล้วนะคะ <laughs> นางแบบของเราค่ะ
วันนี้มากับเพื่อนๆนะคะ ก็จะสนุกนิดนึงค่ะ
ร้านนี้โนนี้
พี่พนักงานบอกว่ายำวุ้นเส้นเป็นของเวียดนามกูอยากจะตี ชื่อมันยำมันก็ชื่อไทยปะวะ
ใช่
เรามาถึงร้าน Uoyoshi กันแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาจะเป็นอาหารแบบเซตๆค่ะ ซึ่งในหลายๆเซตนะคะ ก็จะมีไข่ปลาเมนไทโกะที่ทานได้แบบไม่อั้นเลยค่ะ อย่างที่เราเห็นตรงนี้นะคะ เป็นเซตเทมปุระค่ะ ทุกคนเห็นขีดแดงๆไหมคะ แล้วมีตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นสีขาวในขีดแดงๆนั่นนะคะ แปลว่าเมนไทโกะไม่อั้นค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกเซตปลาย่างค่ะ และก็เช่นกันนะคะ ที่มีขีดแดงๆ แล้วมีตัวอักษรสีขาวก็คือไข่ปลาเมนไทโกะทานได้ไม่อั้นค่ะ อย่างอันนี้จะเป็นเซตซาชิมิค่ะ ซึ่งทุกเซตนะคะ เขาก็จะมีข้าวมิโซะชิรุ แล้วก็อาหารที่เราเลือกค่ะ แล้วก็พวกเครื่องเคียงเล็กน้อยค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะของแต่ละเซตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เยนไปจนถึง สองพัน กว่าเยนเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะนั่งรอคิวแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวก็จะถึงคิวแล้วนะคะ
สำหรับเมนูนะคะ เป็นการสั่งจากแท็บเล็ตค่ะ ซึ่งไม่ต้องกังวลค่ะ มีภาษาอังกฤษให้เราเลือกเปลี่ยนได้ค่ะ นอกจากอาหารเซตแล้วนะคะ เขาก็จะมีพวกอาหารที่เขาแยกขายเป็นจานๆค่ะ เช่นซาชิมิ ปลานึ่ง ปลาย่างเป็นต้นค่ะ วันนี้นะคะ แอดนุชสั่งเป็นเซตปลาดิบรวมกับเซตเทมปุระในหนึ่งชุดค่ะ ซึ่งเขาก็จะให้เทมปุระปลาดิบ มิโซะชิรุนะคะ แล้วก็ข้าว เครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีพวกผักดองแล้วก็เต้าหู้ค่ะ เมนไทโกะทรงเครื่องในไหใบน้อยนี้นะคะ สามารถขอเพิ่มได้ตลอดค่ะ ข้าวแล้วก็ซุปมิโซะชิรุก็เช่นกันค่ะ วิธีการทานเมนไทโกะทรงเครื่องให้อร่อยนะคะ ก็ตักเอาเมนไทโกะจากไหใบน้อยค่ะ เอามาโปะข้าวนะคะ ทานคู่กันร้อนๆ ขอบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับซาชิมิของที่นี่นะคะ แซลมอนเนี่ยขอบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าอาหารอย่างอื่นเนี่ยก็คืออร่อยนะคะ แต่ว่าจะมีรสชาติแบบกลางๆค่ะ ถ้าใครที่ติดรสหวานรสเค็มเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าจืดไปนิดนึงค่ะ แต่สำหรับตัวนุชนะคะ ให้ร้านนี้สิบเต็มสิบเลยค่ะ เป็นคะแนนมาจากความอร่อยและความคุ้มสุดๆค่ะ
หน่อยได้ไหมคะ พี่ตาลเป็นไงคะ รสชาติ อร่อยไหมคะ
อร่อยดีคุ้มราคาค่ะ
แล้วเมนไทโกะที่ทานได้ไม่อั้นนี่เป็นยังไงคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ
เฮ้ยมันดีนะมันเหมือนคนไทยที่กินกับอืมเรียกว่าอะไรอ่ะกินน้ำพริก
โอ้
เอออันนี้ก็คือจะแบบนัวๆแล้วก็มีความเผ็ด
อ่า
ต้องมาลอง
ได้ฟังรีวิวแบบนี้แล้วนะคะ ใครมาเที่ยวเทนจินอยากทานเมนไทโกะแบบไม่อั้น ห้ามพลาดร้าน Uoyoshi เด็ดขาด
ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะแอนนุชพามาทานข้าวเซตนะคะปลาดิบแล้วก็เทมปุระไข่ปลาเมนไทโกะไม่อั้นนะคะ ถ้าชอบวันนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ